สวัสดีครับ ผมพศินเรืองวุฒิครับ และที่เห็นอยู่นี้นะครับ ด้านหลังของผมคือ อัตลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง เรื่องของทรัพย์สิน เรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะครับ เรื่องของโชคลาภ สัญลักษณ์ศิวลึงค์นาคราชครับ และที่อยู่ในมือผมนี้นะครับ อยากจะเรียนให้ทราบว่าหลายท่านนะครับที่บูชาไป เกิดโชคลาภเกิดความเจริญรุ่งเรือง และเกิดความสุขสมบูรณ์ในชีวิตนะครับ สัญลักษณ์ที่อยู่ในมือผมนี้นะครับเป็นดวงแก้วคริสตัลที่ถูกรังสรรค์ขึ้นมา ด้วยความศรัทธานะครับและด้วยพลังของ สัญลักษณ์นี้นะฮะ ผมจะเรียนให้ทราบว่า เป็นการหลอมรวมกันของความศรัทธาระหว่าง องค์ศิวลึงค์นะครับ ซึ่งหมายถึง ความอุดมสมบูรณ์ การเป็นต้นกำเนิดของชีวิตในห้วงจักรวาลนะฮะเป็นความศรัทธา ที่เกิดจาก องค์พระศิวะหรือองค์มหาเทพนะฮะ หมายถึง การหมุนเวียนไม่รู้จบ การเพิ่มพูนไม่รู้จบของชีวิต ทั้งเรื่องของโชคลาภทั้งเรื่องของความสุขและความสมบูรณ์ เมื่อหลอมรวมกับ สัญลักษณ์ของ พญานาคนะครับ เป็นพญานาคเกี้ยว เป็นฐานของศิวลึงค์นาคราชที่ balance กันทั้งสองฝั่ง นั้นย่อมหมายถึงชีวิตที่มีความ balance ทั้งเรื่องคู่ ทั้งเรื่องทรัพย์สิน ทั้งเรื่องหน้าที่การงาน และเรื่องของความรักนะฮะ ด้านบนของศิวลึงค์นาคราชยังมีสัญลักษณ์ของ องค์คเนศเจ้านะครับ คือสัญลักษณ์โอม ที่ทุกท่าน ทั่วโลกจะรู้จักกันดีว่า สัญลักษณ์นี้คงความศักดิ์สิทธิ์และช่วยขจัดอุปสรรค หลายท่านที่บูชา ดวงแก้วศิวลึงค์นาคราชไปนะครับ ก็จะพบกับ เรื่องของความสุขสมบูรณ์ในชีวิต เรื่องของโชคลาภนะครับ แล้วก็อย่างที่ทราบกันว่าดวงแก้วมีความสำคัญเกี่ยวกับสายยานาคราช ดวงแก้วเปรียบเสมือนกับหัวใจของพญานาคนะครับ เวลาที่ พญานาค บำเพ็ญศีลในช่วงเข้าพรรษา แล้วก็จะคายดวงแก้วออกมาทำให้เกิดบั้งไฟพญานาค สิ่งนี้จะแทนบั้งไฟพญานาค แทนดวงจิตที่พญานาคบำเพ็ญบารมี เฝ้าอธิษฐานนะฮะแล้วก็บำเพ็ญเพียร เป็นเหมือน หัวใจเป็นเหมือนพลังของพญานาค เหมือนอักษรที่เรียกว่าอางาสะครับ ผู้ที่สนใจนะครับอยากจะบูชา ดวงแก้วคริสตัล ศิวลึงค์นาคราชนะครับสามารถติดต่อได้นะครับ เข้าไปดูข้อมูลแล้วก็เข้าไปบูชาได้ ที่เพจ มาดามแคตตี้ 999 Innovation ครับ